เคสนี้แนะนำจากช่างแปะนะครับ ปั๊มฮิตาชิ 200 วัตต์ครับ ทำงานทุก 20 วิ หลังจากตรวจเช็คแล้วได้ยินเสียงทั่วแล้วครับ มีเสียงทั่วทุกจุดเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเจาะจุดนี้ดู นี่จุดรั่วนะครับ จุดรั่วคือข้างในนี่ เห็นเปล่า อันนี้คือต่อใหม่นะครับ แคบมาก เก็บงานเหมือนเดิมนะครับ